สวัสดีครับ Trocadero Time Friend ทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านสู่รายการรูปแบบใหม่นะครับ The Showcase ที่จะทำให้ทุกท่านได้รับรู้เรื่องราวแบบ Insight ของในเครือ Trocadero Time ทั้งหมดที่ไม่อยู่ในข่าวหรือในโซเชียลมีเดียทั่วไปนะครับ และสำหรับ EP แรกวันนี้ถือเป็น Pilot Episode เลย ผมได้รับเกียรติจากหัวเรือใหญ่ของ Oris ในประเทศไทย ที่มาร่วมมอบความ Insight แบบเจาะลึกให้กับ Oris Friend ทุกท่านนะครับ จะเป็นใครไปไม่ได้เลยนอกจากผู้บริหารหนุ่มไฟแรงแห่ง Trocadero Time คุณเต็มมหาดำรงกุลครับ สวัสดีครับคุณเต็ม
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ Oris Friends Family ทุกท่าน
ก็แน่นอนครับเมื่อเป็น Pilot Episode แรกนะครับ วันนี้เราก็จะจัดเต็มกันด้วย Oris Best Seller of the Month นาฬิกา 5 เรือนที่ขายดีที่สุดของเดือน และที่สำคัญเรามีข้อมูลอัปเดตล่าสุดของทั้ง 5 รุ่นมากองรวมกันที่นี่เลย เรามาเริ่มกันที่ Best Seller แรกเลยนะครับคุณเต็ม คุณเต็มเชิญเลยครับ
เป็น best seller ที่หลาย ๆ ท่านอาจจะเห็นในงานสยามพารากอน Watch Expo นะครับ เป็นหนึ่งในนาฬิกาที่สวยที่สุดแห่งปีเลยจากใจแล้วก็ ผมเชื่อว่าทีมงานหลาย ๆ ท่านก็คงเชื่อมั่นว่านาฬิกาเรือนนี้ก็สวยจริง ๆ เหมือนกันเหมือน artwork เหมือน masterpiece เลยนะครับ นั่นก็คือ That Watch Limited Edition นะครับ ที่มี Pointer Moon Function อันเดียวบนโลก
ก็ขอบคุณ Oris Friend ทุกท่านมากนะครับ ที่ให้การตอบรับแล้วก็เลือกนาฬิกา That Watch Limited Edition เรือนนี้ไปอยู่บนข้อมือทุกท่านนะครับ จนนาฬิกาเรือนนี้ที่ได้มาล็อตแรกเนี่ยหมดไปเลยนะครับ พร้อมกับการที่เราล็อกดาวน์ไปเมื่อครั้งล่าสุดที่ผ่านมานะครับ แต่มีข่าวที่บอกว่าเรามีข่าว Insight มาเป็นข่าวที่ดีมากเลยนะครับ ตอนนี้เราได้รับโควต้าเพิ่มเป็นพิเศษมาจาก Oris Switzerland นะครับจำนวนแค่ไม่กี่สิบเรือนเองนะครับ เป็นล็อตพิเศษเลย และเราได้จัดส่งล็อตพิเศษจำนวนไม่กี่สิบเรือนนี้ไปตาม Point of Sale ของ Oris ทั้งหมดแล้วนะครับ พร้อมให้กับ Oris Friend ทุกท่านได้ไปเลือกและก็จับจองเป็นเจ้าของได้แล้ววันนี้เลยครับ
จริงๆแล้วเนี่ยผมเชื่อว่านาฬิกาเรือนนี้นะฮะเป็นนาฬิกาที่หลาย ๆ ท่านชื่นชอบ เพราะว่าความเป็น Adventure ของตัว Collection Aquis นะครับ แน่นอนมันก็คือ Diver Watch แต่มันคือ Diver Watch ที่มี unique design มาก ๆ เลยนะครับ Gradient ที่ไล่จากสีน้ำเงินไปยังสีเทา แล้วก็มี Tungsten Bezel อีกที่ Oris Friends and Family หลายท่านชื่นชอบนะครับ
ผมมีข้อมูลล่าสุดนะครับคุณเต็มจาก Warden C นะครับ ซึ่ง ปีนี้องค์การยูเนสโกได้เลือก Wadden Sea ให้เป็น Global Best Practice Transnational Conservation นะครับ หรือเป็นความสำเร็จด้านความร่วมมือกันระดับโลกในด้านการอนุรักษ์นะครับ แล้วก็ปีนี้มีการสำรวจด้วยว่าจำนวนประชากรของแมวน้ำสีเทาเนี่ยมีปริมาณจำนวนที่เพิ่มขึ้นอย่างช้าๆ เฉลี่ยประมาณ 11% ในช่วง 5 ปีหลังมานี้นะครับทำให้เป็นการแสดงเห็นถึงความยั่งยืนของการดูแลพื้นที่บริเวณนี้ได้เป็นอย่างดี ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือพลังของพวกเราชาวโอริสประเทศไทยทุกท่านนะครับ ที่ทำให้เกิดเรื่องราวดีๆแบบนี้ สำหรับ Bestseller เรือนที่2นะครับ เมื่อกี้เราเริ่มกันที่ลำดับขายดีลำดับที่5นะครับ ต่อไปเป็นเรือนที่ขายดีลำดับที่4นะครับ เรือนนี้ได้แก่ Roberto Clemente Limited Edition นะครับ นาฬิกาเรือนนี้ จัดว่าเป็นนาฬิกาที่ขายดีที่สุดของ Oris ในปี 2020 เลยทีเดียว หลังจากที่เปิดตัวช่วงปลายปี 2020 และยังคงขายดีมาอย่างต่อเนื่องนะครับ ด้วยความที่เป็น Big Crown และก็เป็น Limited Edition ที่สวยมีเสน่ห์ แล้วก็มีเรื่องราวที่ประทับใจมากๆครับคุณเต็ม
จริงครับ แล้วก็เดือนนี้นะครับอย่าลืมนะครับทุกท่านว่า วันที่ 15 ที่เพิ่งผ่านไป วันสองวันนี้เองนะครับ ก็คือเป็นวัน Roberto Clemente Day แห่งชาตินะครับ ก็ จริงๆแล้วคุณ Roberto Clemente ก็ไม่ใช่แค่เป็นนักเบสบอล ในเก่งที่สุดใน Major League Baseball นะฮะ แต่ว่าเป็น คนที่ดีมากๆ เป็น humanitarian ที่คอยช่วยเหลือคน คอย give back to the community นะฮะ แล้วก็จริงๆแล้วแม้ว่าเขาจะอยู่ที่อเมริกาเนี่ยเขาก็เป็นคนปอร์โตริโกนะครับ เขาก็ไม่เคยลืม จุดกำเนิดของเขาเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็น story ที่ดีมากๆ แล้วนอกจากนั้นแล้วเนี่ย นาฬิกา ของ คนที่จิตใจสวยก็ต้องสวยด้วยนะครับ ก็แน่นอนนาฬิกาเรือนนี้เหมือนที่คุณโก้พูดนะครับ เป็น one of the best seller of 2020 เลยนะครับ เพราะว่าหลายๆหลายๆท่านอาจจะรู้ว่า Big Crown ก็คือ signature ของเรานะครับ signature ของ Oris ก็เป็น color combination ที่ลงตัวมากๆนะครับ เป็นขาวแล้วก็เป็นสายเบจแล้วก็ stitching จะออกมาคล้ายๆกับ ถุงมือเบสบอลนะครับ จริงๆแล้วเรือนนี้นะครับไม่ได้แค่ popular ที่ประเทศไทย แต่ว่าเป็นนาฬิกาที่ popular ทั่วโลกทีเดียวเลยนะครับ สามารถไปดูในโซเชียลมีเดียได้นะครับ แม้จะเป็น YouTube Facebook Instagram ก็ตามแต่ก็มีแต่คน โพสต์ แล้วก็คนชื่นชอบซื้อนาฬิกา Roberto Clemente มาเป็นของตัวเอง ผมเชื่อเลยว่ายังไงยังไงนะครับ แม้ว่าจะซื้อนาฬิกานี้เป็นนานขนาดไหน แม้จะซื้อณตอนนี้หรือฟังคลิปนี้เสร็จแล้วไปซื้อหรือซื้อมาเป็นปีแล้วนะครับ ผมเชื่อเลยว่าเป็นนาฬิกาที่ timeless แล้วก็เป็น ดีไซน์ที่สามารถ match ได้กับทุกๆ สีตอนที่เลือกแต่งตัวไปไหน หากว่าอยากลุย หากว่าอยากไปเป็นออกแนว dress watch งานformal ก็ได้หมดเลย คิดว่า นาฬิกาเรือนนี้ ต้องมีครับ ยังไงก็ต้องมี
จากที่คุณเต็มบอกไปนะครับว่าวันที่ 15 กันยาที่ผ่านมาเป็นวัน Roberto Clemente Day นะครับแต่ปีนี้เป็นอะไรที่พิเศษมากขึ้นนะครับคุณเต็มเพราะว่าเป็นปีที่ 20 แล้วที่มีการจัดรางวัลนี้ขึ้นมานะครับเป็นการจัดงาน Roberto Clemente Day นี้ขึ้นมานะครับซึ่งทาง Major League Baseball นะครับปีนี้เนื่องจากครบรอบ 20 ปีเขาก็เลยมีการอนุญาตให้นักเบสบอลนะครับที่ถูกเสนอชื่อเข้าชิงรางวัล Roberto Clemente Day เนี่ยแล้วก็คนที่เคยได้รับรางวัลนี้แล้วด้วยเนี่ยสามารถที่จะสวมใส่เสื้อเบอร์ 21 ได้นะครับในการลงเล่น Major League Baseball ใน ช่วงสัปดาห์นี้นะครับซึ่งหมายเลข 21 นี้เป็นหมายเลขประจำเสื้อเป็นหมายเลขประจำตัวของโรเบโต คลีเมนเต้เองนะครับซึ่งจริงๆหมายเลข 21 เนี่ยทางทีม Pirates ได้ยกเลิกได้ retire หมายเลขนี้ออกไปเรียบร้อยแล้วแต่ว่าในช่วง Roberto Clemente Day เนี่ยเขามีการอนุญาตเป็นพิเศษเลยนะครับและ จริงๆนาฬิการุ่นนี้คุณเต็มเราขายดีเมื่อช่วงปีที่แล้วนะครับจริงๆนาฬิกาหมดไปแล้วนะครับเราได้มีการพูดคุยกับทาง Oris นะครับเรามีการพูดกับทาง Oris ว่า อันนี้ insight มากนะครับเราอยากได้นาฬิการุ่นนี้มาเพิ่มนะครับเพื่อที่จะมาร่วมฉลองปีที่ 20 ของ Roberto Clemente Day นะครับตอนนี้เราก็เลยได้รับการ restock พิเศษมานะครับจากทาง Oris นะครับซึ่งสินค้าเนี่ยเริ่มเข้ามาตั้งแต่ประมาณเดือนสิงหาที่แล้วนะครับเพื่อมาร่วมฉลองเพราะฉะนั้นตอนนี้สินค้ารุ่นนี้มีการ restock เข้ามาเพิ่มแล้วอยู่ในพื้นที่ขายอยู่ใน Point of Sale ของ Oris เรียบร้อยแล้วนะครับยังไงเดือนกันยานี้เป็นเดือนที่เราร่วมเฉลิมฉลองให้กับโรเบโต คลีเมนเต้นะครับซึ่งเป็นบุคคลที่ให้ความสำคัญกับเรื่องมนุษยธรรมเรื่องความดีของมนุษย์นะครับคุณเดม มาที่นาฬิกาเรือนที่3นะครับซึ่งเป็นเรือนที่ขายดีมากเลยเมื่อตอนที่เขาเปิดตัวครั้งแรกซึ่งเพิ่งเปิดตัวไปไม่นานนี้เองก็คือเมื่อประมาณต้นปีเดือนกุมภามีนาที่ผ่านมานี่เองนะครับจะเป็นรุ่นไหนไปไม่ได้เลยก็คือรุ่น Oris Whale Shark Limited Edition ครับคุณเต็ม
เป็นนาฬิกาที่หลาย ๆ คนตั้งชื่อตามน้องเลยนะครับว่าเป็นน้องจุด <laughs> เป็นนาฬิกาที่ออกมาช่วงกุมภานะครับ แล้วก็เป็นนาฬิกาที่ขายดีมาก ๆ เป็น best seller of 2021 so far เลยนะครับ เพราะว่า ความที่มันมีฟังก์ชัน GMT ที่หลาย ๆ ท่านอาจจะกำลังเตรียมตัวพร้อมที่จะซื้อใหม่ เพราะว่า อาจจะมีแววเดินทางในอีกไม่ช้าหวังว่าไม่ช้านะครับ นอกจากนั้นแล้วอีกอย่างหนึ่งที่เป็นจุดขายของนาฬิกาเรือนนี้เป็นหลักเลยนะฮะก็คือการที่เป็น texture dial ครั้งแรกของ Oris เลยนะครับ ตามผิวของ Whale Shark นะครับ
เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเกี่ยวกับ Whale Shark มาให้ Oris Friend ทุกท่านได้ทราบกันนะครับ ทราบกันไหมครับว่านักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขามีการศึกษานะครับแล้วก็ มีข้อสรุปว่าลายจุดลายจุดๆที่คุณเต็มบอกเนี่ยที่อยู่บนหนังของฉลามวาฬนะครับเขามีความแตกต่างกันในแต่ละตัวนะแต่ละตัวไม่เหมือนกันเลยนะครับซึ่งมันเหมือนกับลายนิ้วมือของมนุษย์เราเองนะครับเขาก็เลยสามารถที่นักอนุรักษ์ก็เลยสามารถที่จะติดตามพฤติกรรมการเดินทางหรือเรื่องราวของฉลามวาฬแต่ละตัวได้เลยนะครับโดยเขาไปถ่ายภาพนะครับที่หนังของฉลามวาฬแต่ละตัวนะครับแล้วก็นำไปเข้าเก็บไว้ใน database นะครับเพื่อที่จะแยกเลยว่าฉลามวาฬตัวนี้ คือตัวไหนคือตัวไหนซึ่งทุกตัวมีลายจุดที่ไม่เหมือนกันเลยนะครับและอีกอย่างหนึ่งคือสำหรับประเทศไทยเองนะครับคุณเต็มและ Oris Friend ทุกท่านทราบไหมว่าฉลามวาฬเนี่ยเป็นสายพันธุ์ฉลามสายพันธุ์เดียวเท่านั้นเองนะครับที่ได้รับการขึ้นทะเบียนให้กลายเป็นสัตว์สงวนซึ่งแสดงให้เห็นถึงความสำคัญของฉลามวาฬมากๆและแสดงให้เห็นถึงว่าสัตว์ชนิดนี้โดนคุกคามจนเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์แล้วนะครับ ไปที่เรือนที่4นะครับเรือนที่4เราไปกันครึ่งทางแล้วนะครับสำหรับ Top Bestseller of the Month ในเดือนนี้นะครับเรือนที่4เป็น Limited Edition อีกหนึ่งเรือนนะครับที่จัดว่าใกล้ชิดกับคนไทยมากๆนะครับนั่นก็คือ Han Kang Limited Edition นะครับนาฬิกาที่ได้รับการตอบรับอย่างล้นหลามและดีมากในช่วงการเปิดตัวเมื่อเดือนกันยายนปีที่แล้วในงาน Central International Watch Fair นะครับ และทำให้นาฬิกาเรือนนี้ขึ้นเป็น Bestseller ในตอนนั้นเลยทีเดียวครับคุณเต็ม
ใช่ครับ ก็เป็นนาฬิกา สีเขียว original ก่อนที่จะมีเทรนด์นาฬิกาสีเขียวมาเลยนะครับ ก็เป็นนาฬิกาที่ผมชื่นชอบมาก วันนี้ผมก็ใส่มานะครับ ก็ เชื่อเลยว่าหลาย ๆ ท่านที่ได้ชมน้องตัวจริงครั้งแรกที่ Central International Watch Fair เนี่ยก็หลงรักกับความเขียว เป็นนาฬิกาที่หลาย ๆ คนชื่นชอบเพราะว่า small second และก็ date window function ของ Oris เนี่ยก็ โผล่มาไม่ค่อยเยอะ ก่อนที่จะมาถึงฮังกังก็มีแค่ Great Barrier Reef ภาค 3 นะครับ ที่ ได้รับผลตอบรับดีมาก ๆ เช่นกันนะครับ แต่ว่าอันนี้เนี่ยจริง ๆ แล้วเนี่ยเป็นสีเขียวเป็นนาฬิกาที่ ออกแบบ Green Gradient Sunburst Gradient นะครับ เป็นนาฬิกา ยังไงหากว่ามองจากไกลก็ต้องเห็นนะครับ เป็นนาฬิกาที่โดดเด่นมากๆ สวยมากๆ แล้วก็ทุกๆท่านผมเชื่อเลย Oris Friends and Family ห้ามพลาดโดยเฉพาะลูกค้าที่เป็นสายเกานะครับ หากว่าดูซีรีส์เกาหลี หรือ ฟังเพลงเกาหลี หรืออะไรเกาหลีก็ตามแต่นะครับ ก็มั่นใจเลยว่าจะชอบ Oris Hangang Limited Edition ซึ่งเหลือ 9 เรือนสุดท้ายแล้ว 9 เรือนแล้วนะฮะ เหลือน้อยจริง ๆ หมดแล้วหมดเลยนะครับ ย้ำแล้วย้ำอีกนะครับ เพราะไม่อยากให้ Oris Friends and Family พลาดแล้วนะครับ รีบไป ดูของจริงรีบไปซื้อก่อนที่มันจะหมดไปเลย
โอเคครับ ก็มีอัปเดตเล็กน้อยนะครับ เกี่ยวกับแม่น้ำฮานหรือฮานกังที่เรารู้จักกันนะครับ หลังจากที่ Oris ได้ไปร่วมมือในการดูแลทำความสะอาดแม่น้ำนี้ในช่วง Clean Up Day นะครับ ปีนี้เขาก็มีการทำความสะอาดกันอีกรอบหนึ่งนะครับ แต่ปีนี้เนี่ยเขาใช้ชื่อว่า Spring Clean Up Operations นะครับ ก็คือเขามีการไปทำความสะอาด ต้นวิลโลคุณเต็มแปลกมาก ปีนี้เขามีการทำความสะอาดต้นวิลโลแล้วก็ตัวดินที่อยู่บริเวณชายฝั่งของแม่น้ำนะครับ ในช่วงสปริงนี้เพื่อให้บริเวณนั้น เพื่อให้ดินเพื่อให้ต้นไม้บริเวณนั้นเนี่ย มีความสะอาดขึ้นมารอรับซัมเมอร์ที่กำลังจะมาถึงนี้นะครับ อันนี้เป็นล่าสุดของฮันกังตอนนี้ครับ และเรือนที่ 5 นะครับ เรือนนี้ถือว่าร้อนแรงมาก ๆ เลย ไม่ติดเข้ามาในโผ Top of the Month ไม่ได้แน่ ๆ นะครับ เรือนนี้คือ Oris Aquis Date Upcycle นะครับ อย่างที่เราทราบกันนะครับว่านาฬิกาเรือนนี้มีหน้าปัดทำมาจากพลาสติกเพชรนะครับ เป็นพลาสติกรีไซเคิลมีสีสันที่แตกต่างกันในแต่ละเรือน มีลวดลายที่แตกต่างกันในแต่ละเรือนนะครับทำให้นาฬิกาแต่ละเรือนเนี่ยกลายเป็น Limited Edition แบบ 1 เรือนในโลกเท่านั้นครับคุณเต็ม
ใช่ครับ เป็นนาฬิกาที่ ค่อนข้าง in trend อยู่ณตอนนี้นะครับ แล้วก็เป็นนาฬิกาที่เปิดตัวตั้งแต่ Geneva Watch Days Geneva Watch Days เนี่ยก็มีหลาย ๆ แบรนด์ไปร่วมนะครับ แต่ว่า สามารถดูได้ทาง YouTube ทาง Facebook ทาง Instagram Oris Aquis Upcycle นะครับ เป็นหนึ่งในนาฬิกาที่ได้รับผลตอบรับที่ดีที่สุดในงานเลยนะครับ เพราะนอกจากจะสวยแล้ว นอกจากจะเป็น Oris Aquis ที่ทุก ๆ คนรู้จักชื่นชอบและเฟกอย่างสูงแล้วเนี่ย ก็มีความเป็น Mission Change for the Better ของ Oris นะครับ ซึ่งจริง ๆ แล้วเนี่ย ก่อนหน้านี้เราก็มี Mission Change for the Better กับหลาย ๆ รุ่นแม้จะเป็น Lake Baikal ฮังกังที่เราเพิ่งคุยไป That What ที่เราเพิ่งคุยไปนะครับ แต่ว่าอันนี้เนี่ยเป็น Change for the Better อย่างแท้จริง โดยการเอา PET plastic มาทำเป็นนาฬิกานะครับ เหมือนที่คุณโก้พูด every piece is a limited edition นะครับ ผมได้ยินมาจากทางคุณแมวของเรานะครับว่า ล็อตแรกหมดเกลี้ยงไปแล้ว หมดเกลี้ยงเลยนะครับ ยังไงต้องรีบจัดเมื่อล็อต2มา ซึ่งล็อต2หากว่าผมเข้าใจไม่ผิดมาไม่เยอะใช่ไหมครับคุณโก้
ใช่ครับคุณเต็ม อันนี้เป็นข่าวดีแบบ Insight Insight ให้กับคนที่ติดตาม The Showcase เท่านั้นนะครับคุณเต็ม เรา Exclusive ให้กับคนที่ติดตาม The Showcase เท่านั้นนะครับ ก็คือนาฬิกาเนี่ยจะมาในสัปดาห์หน้านะครับ แล้วก็จำนวนที่มาเนี่ยไม่ได้เยอะมากนะครับ ไม่ได้เยอะมากเลย ตอนนี้ Oris Friend ท่านไหนที่สนใจนะครับ ลองติดต่อ SA ดูนะครับ หรือไม่ก็ Inbox มาก็ได้นะครับ มาคุยกันไว้ได้เลยนะครับ อันนี้พิเศษมาก ท่านไหนที่ inbox เข้ามาหรือว่าติดต่อ SA ของ Oris นะครับ ท่านจะมีโอกาสได้เห็นหน้าปัดนาฬิกานะครับ ของทั้งหมดที่จะเข้ามาในล็อตนี้เลยนะครับ จะได้เลือกก่อนเลยว่าอยากได้นาฬิกาที่เป็นหน้าปัดสีอะไร ลายสีอะไรนะครับ แล้วสัปดาห์หน้าได้รับของจริงๆแน่นอนนะครับ เพราะนั้นรีบเลือกนะครับ รีบตัดสินใจ รีบติดต่อ รีบ inbox เข้ามาเลยนะครับ นอก The Showcase ไม่ทราบข้อมูลนี้มาก่อนนะครับ เพราะนั้นตอนนี้มันอีกเรื่องนึงคือตอนนี้มันเกิดกระแสกันมานะคุณเต็มว่า แต่ละคนอยากจะเลือกลายที่ตัวเองชอบนะครับ ตามหากันเลยว่าสีนี้ ลายนี้ที่ชอบเป็นยังไงนะครับ เพราะนั้นรีบจับจองเป็นเจ้าของกันเลยนะครับ ยังไงสินค้าจะมาถึงเราสัปดาห์หน้าแน่นอน ยังไงให้ไปลองเลือกชม ติดต่อ SA หรือแม้กระทั่งทัก inbox ที่นี่มานะครับ inbox อันนี้มาหรือลอง add ไลน์ก็ได้นะครับ เรามี Line Official ด้วยนะครับ add ไลน์ @oristh นะครับ ลองเข้าไป คุยกับทางแอดมินดู แล้วก็จะได้เลือกหน้าปัดนาฬิกาที่ตัวเองอยากจะได้จริงๆนะครับ สุดท้ายนะครับ ขอฝาก The Showcase นะครับ กับทุกท่านด้วย รับรองได้ว่าเราจะมีข้อมูลแบบ Insight Insight มาเล่าให้ทุกท่านได้ฟังอยู่เรื่อยๆเลยนะครับ ยังไงกดติดตาม Trocadero Time Facebook หรือเพิ่มเพื่อนกับ Oris นะครับ @oristh ได้เพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆเหล่านี้นะครับ และรับรองได้ครั้งต่อไป Showcase มีเรื่องราว Insight มาให้ทุกท่านได้ตื่นเต้นและได้รู้ข้อมูลแบบลึกๆเข้าไปอีกนะครับ แล้วเจอกับ The Showcase ครั้งใหม่เร็วๆนี้แน่นอนครับ ขอบคุณมากครับคุณเต็ม ขอบคุณมากครับทุกท่าน สวัสดีครับ สวัสดีครับ